ยังอยู่ที่ซีรีส์การทำธุรกิจนะครับ การทำธุรกิจหลาย ๆ คนอาจจะเจอกับปัญหาต่างๆ มากมายนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีคำหนึ่งที่เราคุ้นหูมากคือคำว่าขาดสภาพคล่อง
ครับ ครับ
สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดปัญหานี้ครับโค้ชครับ
ครับมาทำความรู้จักกับคำว่าขาดสภาพคล่องก่อนถ้าเป็นภาษาง่ายๆคือขาดเงินนะครับ
<laughs> โอเค
เงินมันช็อต
ติดขัดไปหมดอืม
อ่ามันช็อตคนทำธุรกิจเขามีรายจ่ายต้องจ่าย
อืม
จ่ายเงินเดือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าวัตถุดิบ
ครับ อืม
เงินมันไม่มีอ่ามันก็เลยหมุนเวียนไม่ได้มันก็เกิดจากหลายปัจจัยนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของการจัดการเงินนะครับที่เจอเยอะๆเลยนะก็จัดการเงินไม่ดีนะเช่นการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายนะครับอาอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับไม่ได้วางแผนนะครับรวมไปถึงเลือกใช้วิธีการจัดการที่มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเนี่ยปนเงินส่วนตัวระหว่างเงินกับเงินกิจการอันนี้ก็เจอบ่อยแล้วก็มีการดึงเงินของกิจการมาใช้
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
พอกิจการจำเป็นต้องใช้เงินก็ไม่มี
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสองก็อาจจะขาดกลยุทธ์การตลาดนะครับการตลาดอาจจะไม่เหมาะสม
อืม
ช่วงที่อาจโปรโมชั่นหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เตรียมเงินถูกไหมฮะคำสั่งซื้อเข้ามาเยอะเราก็สั่งผลิตเยอะ
เยอะ อืม
สามก็คือเรื่องของสต็อกนะครับหรือว่าคลังสินค้าอันนี้ก็เจอกันบ่อยเพราะว่าพวกเราคนทำธุรกิจเราก็กลัวเสียโอกาสในการขาย
ลูกค้ามาสั่งซื้อของไม่มีของให้นี่ก็เสียโอกาสแล้ว
อ่า มองไปที่คลังสินค้าหรือมองไปที่โกดังปุ๊บของไม่ค่อยมีรู้สึกไม่อุ่นใจ
เออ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 
พอแน่นๆปุ๊บอุ่นใจ <laughs> ซึ่งซึ่งถ้ามันจะแน่นเนี่ยมันก็ต้องเป็นสินค้าที่หมุนเร็วคำว่าหมุนเร็วก็คือผลิตออกมาปุ๊บเป็นสินค้าสำเร็จรูปก็ต้องหมุนออกไปเร็วนะครับแต่ถ้านานกว่านั้นนี่เริ่มไม่ดีแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสินค้ากลุ่มแฟชั่นอันนี้ต้องระมัดระวัง
อุ่นใจ <laughs> อ่า อืมอืม อืม โอ้มันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว
เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสี่ฮะนำเงินกิจการไปใช้ส่วนตัวนี้เจอปัญหานี้เยอะมาก
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแยกบัญชีให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นจะเกิดปัญหาห้าครับเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้
อืม
ก็มีฮะอันนี้ทำธุรกิจไปสักแป๊บหนึ่งนะเริ่มทำไปปุ๊บกิจการดีเงินเข้ามาเยอะอ่าก็เริ่มเอาเงินไปซื้ออ่าซื้อรถ
อืม อ่า ครับ อ๋อซึ่ง
นะรถหรูหน่อยอ่า
อาจจะไม่จำเป็นกับการทำธุรกิจ
อาจจะยังไม่จำเป็นเอ๊ะกระบะอาจจะเหมาะกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะไปมีเงินไปจ่ายตรงนั้นแล้วกลายเป็นว่าเงินมันก็ไปช็อตแล้วก็ทำให้เราขาดสภาพคล่องเพราะฉะนั้นเรียกว่าคนที่จะทำเรื่องของการจัดการสภาพคล่องเนี่ยก็ต้องทำตัวงบกระแสเงินสด
อ๋ออ่า อืมอืม
ล่วงหน้าไว้เสมอ
ครับ
เราจะได้เห็นว่ามีเงินที่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับเงินอะไรที่ปลอดภาระใช้ได้จริงเท่าไหร่นะครับ
อืม อืมนะฮะเราก็ได้เห็นถึงสาเหตุของสิ่งที่ทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องนะครับแล้วถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านกำลังเจอปัญหานี้อยู่ครับทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องควรจะแก้ปัญหาอะไรเป็นอันดับแรกครับ
โอ้โหอันดับแรกก็คือต้องกลับมาเช็คก่อนเลยว่า
อื
แล้วอะไรฮะที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหานะก็จะกลับมาที่ท่าเดิมก็คือบัญชี
อืม อ๋อ
ก็ต้องมาไล่เรียงบัญชีนะครับหลายๆ
ครับ
ครั้งที่บริษัทหรือธุรกิจขาดสภาพคล่องเนี่ยเราจะพบว่าบัญชีที่เขามี
อืม อืม
เป็นบัญชีที่ใช้ไม่ได้
หมายความว่าไงฮะใช้ไม่ได้
ตัวเลขไม่ตรงเลย
อ๋อ
หลายที่จะมีความเข้าใจผิดว่าเราควรจะมีบัญชีหนึ่งไว้ส่งสรรพากรอย่าทำเลย
เออเออ
บัญชีเดียวบัญชีเนี่ยเขาเกิดขึ้นมางบการเงินเขาเกิดขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้บริหารกิจการ
อืมอืม
ดังนั้นถ้าเจ้าของกิจการไม่เคยรู้เลยว่าตัวเลขในงบมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาสภาพคล่องต้องมาไล่เรียงเลยครับว่ารายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรรายรับน้อยไปไหมรายจ่ายมากเกินไปหรือเปล่าตัดลดตรงไหนได้บ้างนะครับสองครับตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการในการจัดการเงินหน่อยนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะฮะการบริหารลูกหนี้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเป็นถ้าเป็นลูกหนี้เราเราก็เป็นไงติดต่อเขาให้ส่วนลดเขา
ครับ เออเออ อืม อืม อืมอืม อ๋อ
แทนที่จะสามเดือนจ่ายลองจ่ายเป็นเดือนเดียวสิเรามีส่วนลด
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงเงินสดกลับมาให้ไว
อ๋อ ครับอืม
ในขณะที่กลับกันถ้าเป็นเจ้าหนี้
อืม
เราก็ต้องไปสวัสดีครับ
ไปหาบ่อยๆไปคุยบ่อย
โอ้จ่ายไม่ไหวครับขอเป็นงวดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออต้องคุยกันอืม
อ่าเพราะฉะนั้นสองฝั่งเราต้องดึงให้มันโอเคกันลูกหนี้ก็ดึงแบบหนึ่งเจ้าหนี้เราเราก็จัดการแบบหนึ่งนะฮะอ่าสามก็คือการควบคุมความเสี่ยงนะครับอ่าก็คอยตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าเงินมันมีโอกาสจะขาดจะช็อตอะไรหรือไม่อย่างไรถ้าเกิดว่ามันเป็นการขาดการช็อตในเรื่องของการจ่ายหนี้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ อีกแบบหนึ่ง อืม อืม ครับ
มันมีดอกเบี้ยปรับมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาเอากลายเป็นภาระการเงินเพิ่มก็จะเป็นปัญหานะครับ
อ๋อ อืม ครับ อ่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาดูเรื่อง